Hello, welcome back English Language Online class. สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและก็นักเรียนนะคะ Okay, today we learn about Who นะคะอ่ะวันนี้ก็เรียนเรื่อง Who นะคะซึ่งจะต่อเนื่องจากในหนังสือที่คุณครูเคยสอน Who is she ไปใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูมาเพิ่มเติมคำว่า Who ให้นักเรียนนะคะอ่ะ Who คืออะไรอ่ะเรามาดูกัน ก่อนที่จะไปดูเรามาฟังเพลงนะคะเพลงเพลงเกี่ยวกับ Who นี่แหละค่ะคือ Who she อ่ะซึ่งมันจะอยู่ในใน Let's go one student book อันนี้ก็คือนักเรียนเตรียมไว้ทั้ง student book and workbook นะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นใช้ student book ในการประกอบการเรียนก่อนอ่ะวันนี้อ่ะแล้วสามารถชี้และก็ร้องตามไปได้เลยนะคะ
Three. D. Listen, point, and chant. Who's she?
Who's she?
She's Marie.
Who's he?
He's my brother, Lee.
Who's he?
He's my brother, Lou.
Who's she?
She's my sister, Sue.
Who's she?
She's my good friend, Mary.
Who's he?
He's my good friend, Harry.
And
Three. D. Listen, point, and chant. Who's she?
Who's she?
She's Marie.
Who's he?
He's my brother, Lee.
Who's he?
He's my brother, Lou.
Who's she?
She's my sister, Sue.
Who's she?
She's my good friend, Mary.
Who's he?
He's my good friend, Harry.
จากนักเรียนสังเกตไหมคะว่าในเพลงนี้จะเป็นโครงสร้างของประโยคการใช้ Who นะคะ เรามาเรียนรู้เลยเพิ่มเติมจากครั้งที่แล้วใช่ไหมคะ ครั้งที่แล้วคุณครูสอนแค่แต่งประโยคยังไม่ได้เจาะลึกให้ว่า Who คืออะไรใช้ยังไงนะคะอ่ะการใช้ Who นะลูก Who แปลว่าใคร ใช้ถามเมื่อต้องการคำตอบที่เป็นบุคคลนะคะ มีโครงสร้างดังนี้ง่ายๆเลยอ่ะครั้งที่แล้วคือ Who ต่อด้วย is ต่อด้วย he หรือ she นะคะ Who ต่อด้วย is ต่อด้วย he หรือ she อ่ะตรงนี้ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าเป็นผู้ชายใช้ he ถ้าเป็นผู้หญิงใช้ she นะคะอ่ะประโยคนี้ถามว่า เขาคือใครหรือหล่อนคือใคร เวลาตอบ he หรือ she เหมือนเดิมเลยค่ะ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าคนที่เราจะบอกเป็นผู้ชายใช้ he ถ้าคนที่เราจะบอกเป็นผู้หญิงใช้ she ต่อด้วย is คือ และต่อด้วยคำนามนะคะคำนามในที่นี้ถ้าสังเกตจากในบทเรียนที่ครูสอนไปก็คือเป็นคนในครอบครัวใช่ไหมคะ แต่ทีนี้ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนในครอบครัวนะคะ คือคำนามในนี้หมายถึงเพื่อนก็ได้หรือหมายถึงคุณครู หมายถึงนักเรียน หรือหมายถึงเราต้องการระบุชื่อไปเลยนะคะ ระบุชื่อยังไงอ่ะนักเรียนมาเรียนรู้ทีละประโยคนะคะ Example in this picture is mother นักเรียนจะถามว่าอะไรคะ ก็คือ who is she ก็คือโครงสร้างจากเมื่อกี้ใช่ไหมคะครูบอกแล้วถ้าเป็นผู้หญิงใช้ she อ่ะ who is she หล่อนคือใครอ่ะคำตอบเป็น mother นักเรียนก็ต้องตอบว่า she is my mother ยังจำได้ใช่ไหมคะหล่อนคือแม่ของฉันนั่นเองเห็นไหม ตอบ she is ต่อด้วย noun หรือคำนามนั่นเองนะคะ เพราะว่าแม่เป็นคำนามนะคะ โอเค ถ้ายังไม่อ่าชัดเจนอีกตัวอย่างหนึ่งอันนี้เป็นคำตอบ sisters ก็คือน้องสาวพี่สาวใช่ไหมคะ นักเรียนจะถามว่าอะไรคะ ก็คือใช้ประโยคนี้ Who is she หล่อนคือใครใช่ไหมคะ เวลาตอบเมื่อกี้ครูสอนไปแล้วโครงสร้างก็คือ he หรือ she บวก is ต่อด้วยคำนามนะคะ คำนามในที่นี้อันนี้ก็คือ sister เพราะฉะนั้น she is my sister หล่อนคือน้องสาวหรือพี่สาวของฉันนั่นเองนะคะ นี่เป็นเห็นไหมคะ โอเค ต่อไป อันนี้ father ก็คือพ่อใช่ไหมคะ พ่อเป็นผู้ชายเราก็ต้องถามว่า who is he เขาคือใครอ่ะครูใส่คำตอบมาแล้ว เพราะนั้นนักเรียนต้องตอบว่า he is my father เขาคือพ่อของฉันนั่นเองนะคะ he is my father อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นคำนามที่เกี่ยวกับคนในครอบครัวใช่ไหมคะ ทีนี้เรียนจะระบุชื่อไปเลยก็ได้นะคะ อันนี้เป็นผู้ชายเราก็ต้องใช้ประโยคนี้ถาม Who is he เขาคือใครอ่ะเขาคือใครคะนักเรียนดู เขาคือจอห์น อันนี้เราก็ระบุชื่อไปเลยก็คือ he is John เห็นไหมคะ จอห์นก็เป็นคำนามชนิดหนึ่งใช่ไหมคะ โครงสร้างเหมือนเดิมเลยแค่เราเปลี่ยนตรงที่เป็นคำนามนะคะ โอเค ตัวอย่างนึงอันนี้พิมพ์ อ่า พิมพ์เป็นผู้หญิง เพราะฉะนั้นเราต้องถามว่า Who is she หล่อนคือใคร อ่ะหล่อนคือพิมพ์ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องตอบว่าอะไรคะ ก็คือ she is พิมพ์หล่อนคือพิมพ์นั่นเองนะคะเห็นไหมคะ โครงสร้างมันก็มีง่ายก็คือ he หรือ she ต่อด้วย is และต่อด้วยคำนาม คำนามในที่ก็คือ นักเรียนสามารถบอกใครก็ได้ที่เป็นเขาบอกแล้วว่าถามต้องการทราบบุคคลนั่นเองนะคะ โอเค ต่อไป ถ้าไม่ระบุชื่อแต่จะบอกว่าเขาเป็นคุณครูเขาเป็นคุณหมอก็ได้นะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนี้ไหมคะ Teacher เป็นคุณครูและเป็นผู้หญิงเราต้องถามว่า Who is she? หล่อนเป็นใครหล่อนเป็นคุณครูของฉันใช่ไหมคะเราก็บอกว่า She is my teacher เห็นไหมคะว่าคำนามที่นี่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่เป็นคนในครอบครัว ก็คือเราสามารถระบุชื่อของคนนั้นไปเลย หรือเราสามารถระบุอาชีพของคนนั้นก็ได้นะคะ อ่ะโอเค นักเรียนเรียนรู้ไปแล้วมา X มาลองฝึกทำแบบฝึกหัดสักนิดนึงนะคะ Who is in the pictures? ก็คือให้นักเรียนนะคะดูรูปภาพ แล้วนำ A B C D E ลงไปเติมข้างหน้านะคะ อันนี้มาทำพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ดูเรียงเลยภาพที่ หนึ่ง ภาพที่ สอง ภาพที่ สาม ภาพที่ สี่ และภาพที่ ห้า นะคะอ่าเหมือนภาพที่ หนึ่ง นักเรียนคิดว่าอะไรคะ อ่ะเหมือนข้อ A เขาบอกว่า He is my father เขาคือพ่อของฉัน ข้อ B she is my mother หล่อนคือแม่ของฉันใช่ไหมคะ ข้อ C she is my teacher หล่อนคือคุณครูของฉันใช่ไหม ข้อ D he is John เขาคือจอห์นหรือข้อ E she is พิมหล่อนคือพิมพ์ นักเรียนคิดว่าจะตอบว่าอะไรคะ ตอบข้อไหน ถ้าดูจากทรงแล้วนั่นก็คือข้อ E นั่นเองนะคะ หล่อนคือพิมพ์เหมือนที่คุณครูยกตัวอย่างให้ดูก่อนหน้านี้นะคะ โอเค ต่อไปข้อ สอง นักเรียนดูจากภาพแล้วคิดว่าจะเป็นข้อไหนคะ เหลือ A B C D คำตอบก็คือ B หล่อนคือแม่ของฉันนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อ สาม ถือหนังสือแต่งตัวแบบนี้เป็นใครคะ เป็นใครไม่ได้เลยนอกจากข้อ C she is my teacher and the four item ก็คือข้อ C ข้อ C นี้เหลือระหว่างข้อ A กับข้อ D ใช่ไหมคะ นักเรียนคิดว่า A หรือ D ก็คือ D he is John เขาคือจอห์นนั่นเองนะคะ และข้อ ห้า ก็คือ A E is my father ก็คือเขาคือพ่อของฉันนะคะ And the last exercise who is in the pictures เหมือนกันเลยค่ะ ก็คือ แต่นี้เขาถามว่าใครคือรูปภาพ เขาแค่นักเรียนเลือกใช้ he หรือ she นะคะ โดยดูจากรูปภาพ หนึ่ง สอง สาม สี่ และก็ ห้า นะลูกอ่ะช่วยกันทำข้อหนึ่งครูบอกแล้วเมื่อกี้ she ใช้กับผู้หญิง he ใช้กับผู้ชาย ภาพที่หนึ่งเนี่ยเป็นผู้หญิงแสดงว่าเราต้องใช้อะไรคะ ต้องใช้ she อ่ะ she is my grandmother หล่อนคือย่าหรือยายของฉันนะคะ ข้อสองเป็นผู้ชายนักเรียนต้องใช้ he He is my brother. เขาคือพี่ชายของฉัน ภาพที่สามล่ะคะ เป็นผู้หญิงก็ต้องใช้ she ใช่ไหมคะ She is my sister. หล่อนคือน้องสาวของฉัน ภาพที่สี่ล่ะคะ เป็นผู้ชายก็ต้องใช้ he ใช่ไหมคะ He is my father. เขาคือพ่อของฉัน And the last is the woman use use she นะคะ ก็คือ she is my teacher. หล่อนคือคุณครูของฉันนั่นเองนะคะ โอเคนะคะนี้ก็ไม่มีการบ้านนะคะ เพราะว่านี้คุณครูเสริมให้จากในหนังสือก็คือการใช้ who นะคะ who แปลว่าใครใช่ไหมคะ ใช้ถามเมื่อต้องการคำตอบที่เป็นบุคคล มีโครงสร้างง่ายนิดเดียวเลยแล้วก็คือ who ต่อด้วย is ต่อด้วย he หรือ she อ่ะเวลาตอบก็ he หรือ she is และต่อด้วยคำนามนะคะ โอเคมันฝึกฝนบ่อยๆ Take care yourself and see you next time. สวัสดีค่ะ.